ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าได้ใส่เสื้อผ้าใหม่ ฝันว่าได้ใส่เสื้อผ้าใหม่ เสื้อผ้าใหม่สวยงามมาก ได้ใส่เสื้อผ้าใหม่ เสื้อผ้าใหม่ มีความหรูหราสวยงาม ได้ใส่เสื้อผ้าสวยงาม แปลว่าอะไร ได้ได้ใส่เสื้อผ้าสวยงาม แปลว่าอะไร ศัตรู จะมาง้อขอคืนดี ฝันว่าได้ใส่เสื้อผ้าใหม่ แปลว่าจะมีคน จะมีคนมางอนง้อขอคืนดีด้วย ศัตรูเก่าจะมางอนง้อขอคืนดี ท่านจะมีปัญหากับสาวแก่แม่ม่าย ควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ควรจะรีบทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรผ่อนหนักเป็นเบา ได้ไพ่ โปรเทคเตอร์นะคะ ท่านมีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองตลอดเวลา ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคอย ให้การปกป้องคุ้มครองตลอดเวลา ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายและบ่วงเวรบ่วงกรรมต่างๆนานาที่มันท้าโถมเข้ามา อันเนี้ยไปเที่ยวโสเพณี แย่งผู้ชาย เอ้ย ผู้ชายตีกันแย่งผู้หญิง ทาสแมว เลี้ยงแมวเต็มบ้าน เมียป่วย ฝันเห็น อ่า ตัวเองใส่เสื้อผ้าสวยงาม ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย การเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย จะมีปัญหา การยื้อแย่งคนรักกับคนอื่น จะมีปัญหาการยื้อแย่งคนรักกับคนอื่น ท่านจะมีความสุขเมื่อได้ไปเที่ยว ท่านจะมีความสุขเมื่อได้ไปเที่ยวกลางคืน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ท่านจะมีความสุขเมื่อได้อยู่กับบ้าน ท่านจะมีความสุขเมื่อได้อยู่กับบ้าน กับสัตว์เลี้ยง กับภรรยา กับสามี ความสุขของท่านคือการอยู่บ้าน ท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้ง ต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง เรื่องสุขภาพนะคะ เลขนำโชค สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สาม ค่ะ